สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ออกมาดักหนูนะครับ ตอนนี้ก็เจอจุดแรกแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห งูสวยๆนะครับ กัดข้าวใหม่ๆเลย นี่นะครับ ดูหอยนะกัดข้าวเต็มเลย นี่นะครับ ดูครับ ร่องรอยการเดินครับ รอยตีนเต็มเลยครับ ทางข้ามมานี่นะครับ ดูครับ อันนี้เป็นรูเปลวนะครับ ก็เป็นทางเดินข้างล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดักกันเลยครับ นี่นะครับบ่วง บ่วงเราก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะเสียบไปเลย นะครับ นี่ดักไว้ กลางคะนาเลยนะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับ หลังนี้ก็เสียบไว้นี่นะครับ อันนี้รูเปลวนะครับ แล้วก็เสียบไว้ในป่าหน่อยนะครับ เสียบไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ข้างนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับผม